สวัสดีค่ะมาเจอกับคุณหมอแอร์อีกแล้วนะคะวันนี้คุณหมอแอร์นัดคนหนึ่งค่ะแต่ยังไม่มาเลยค่ะ
อ๋อคนนี้ใช่ไหมคะที่คุณหมอนัดไว้
ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
เจสสิก้า
เจสสิก้าเหรอคะ อ๋อวันนี้นัดหมอแอลไว้ จะมาทำอะไรคะนัดหมอแอลจะมาทำอะไรคะ แล้วคุณหมอจะทำยังไงคะถึงจะให้คุณเจสสิก้ามีนมอะคะ
ก็คือเอาตังใส่
เอาตังใส่นมเหรอคะ
เอาตังใส่นมแล้วก็เสกค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูคุณหมอเอทำนมอุ้ยทำหน้าอกให้คุณเจสสิก้ากันนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าคุณเจสสิก้า สวยหรือยังมีหน้าอกหรือยังนะคะ โอ้โห คุณเจสสิก้า หน้าอกใหญ่มาก คุณหมอเอเก่งจังเลยค่ะ ทำหน้าอกให้คุณเจสสิก้าดูสิคะโอ้โห
เอา ก็เสกได้นี่คะ
ชอบไหมคะคุณเจสสิก้า
ชอบ
ชอบเหรอคะโอ้โหคุณเจสสิก้าไหนนั่งตรงๆสิคะโอ้โหนี่ขอจับหน้าอกหน่อยค่ะ
อุ้ยนมใหญ่มากค่ะ
เหรอคะ
คุณเจสสิก้า ใหญ่พอไหม พอแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอะไรเหรอลูกคุณเจสสิก้าสิคะต้องขอบคุณคุณหมอค่ะ
ขอบคุณคุณหมอ
คุณหมอนะเก่งมากเลยดูสิคะหน้าอกคุณเจสสิก้า ทำไมมันไม่เข้ากันเลยอะคะ
มันใหญ่กว่ากันสิคะ
ในคุณเจสสิก้ายกหน้าอกให้ดูหน่อยสิคะ หน้าอกมันไม่เข้ากันนะคะคุณเจสสิก้า
ลองจับดูสิอ๋อจริงด้วยค่ะ
แต่คุณเจสสิก้าชอบมากเลยดูสิคะยิ้มไม่ยอมหุบเลยค่ะคุณเจสสิก้า เดี๋ยวคุณหมอจะมีคนไข้รายต่อไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้โหวันนี้คลินิกคุณหมอนี่คนเยอะจังเลยนะคะ
ค่ะแต่ว่ามีคนหนึ่งที่นมใหญ่มากค่ะ
ใครล่ะคะ
คุณเจสสิก้านี่เลยค่ะนมใหญ่
อ๋อเหรอ
นมใหญ่ นมใหญ่ก็เท่าบ้านเลยค่ะนี่
นมใหญ่เท่าบ้านเลยเหรอคะ โอ้โหคุณเจสสิก้ายิ้มไม่ยอมหุบเลยนะคุณเจสสิก้า สงสัยจะไปหาแฟนฝรั่งใช่ไหมคะ ฝรั่งก็ชอบสีผิวแบบนี้นะคะคุณเจสสิก้าจะไปอยู่แถวพัทยาใช่ไหมคะ
Okay.
ค่ะ
จะไปหาแฟนฝรั่งใช่ไหมคะนมใหญ่ๆแบบเนี้ย
Okay.
เอาคุณหมอคนไข้ยังไม่มาเหรอคะ
ไม่ยังไม่มาค่ะอีกคนหนึ่งใครไม่รู้ค่ะ
เหรอคะ เดี๋ยวคงมาไหมคะ
หัวแตกเจ็บมากเลย
เอามาแล้วค่ะคุณหมอคนไข้เป็นอะไรมาคะ
โอ้ยล้มหัวแตกค่ะ
อุ้ยหัวแตกอุ้ยเลือดเต็มเลยอะค่ะคุณหมอทำยังไงดีคะเลือดเต็มเลยค่ะ
จะโดนตาแล้ว
โอ๊ย
โอ้ยโอ้ย เจ็บเจ็บ ค่ะ
หมอช่วยหน่อย
เอาออกค่ะ
โอ้ไม่ตายหรอกค่ะแบบนี้แค่หัวแตกนิดเดียวเอง คุณหมอทำอะไรคะนั่นน่ะ
ปังผ้าค่ะก็ ทำแบบนี้ผ้ามันเป็นแบบนี้
คุณหมอทำแผลแบบนี้เหรอคะโอ้โห เลือดออกเต็มเลยค่ะคุณหมอ เอาคุณหมอไม่เช็ดเลือดก่อนเหรอคะ เลือดยังไม่เช็ดเลยค่ะคุณหมอ
เออจริงด้วยค่ะ
โอ้ยโอ้ย
ต้องเย็บไหมคะคุณหมอ ไม่ต้องเย็บเหรอคะเลือดมันออกเยอะมากเลยนะคะ
แต่ไม่ต้องเย็บค่ะ
แล้วอย่างนี้คนไข้จะตายไหมคะเลือดมันออกเยอะค่ะคุณหมอ
เดี๋ยว10 วันก็
10 วันก็หายเหรอคะ
โอ้ย 10 วันเหรอจะได้เล่นยังไงเนี่ย
2 วันค่ะ
เอา <laughs> ตอนแรกว่า10
2 วันค่ะ
วันหายตอนนี้เหลือ2 วันเหรอคะคุณหมอเลือดมันออกเยอะมากมันไม่ยอมหยุดเลยอะค่ะ
แสดงว่าต้อง
ต้องทำยังไงคะต้องเอาเข็มมาเย็บไหมคะคุณหมอ
ค่ะ แค่ผ้าพัน ประมาณ10 นาทีค่ะ
เอาผ้าพันเหรอคะ
เอ้ย 5 ชั่วโมงค่ะ
หายเจ็บหรือยังคะ
ยังเลย
คุณหมอเขายังไม่หายเจ็บเลยค่ะทำไงดีอะคะ เอาคุณหมอกินเลือดเหรอคะ <laughs> มือคุณหมอติดเลือดคุณหมอชิมเลือดเหรอคะเป็นไงคะคุณหมอ
รสชาติมัน อร่อยอะ
<laughs> คุณหมอกินเลือดบอกว่าอร่อยเหรอคะ เลือดที่ไหนคะอร่อย
หมอซาดิสหรือไงเนี่ย หาเร็วๆโอ้ย
โอ้โหคุณหมอกินเลือดด้วยอ่ะดูสิ คุณหมอกินเลือดอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ ดูสิคะหายแล้วค่ะ
อร่อยค่ะ ไหนคะ
5 ชั่วโมง
โอ้โหคุณหมอเก่งมาก
นี่ค่ะ
<laughs>
โอ้ย
หายแล้ว โอ้โหหมอเอเก่งมากเลยค่ะเมื่อกี้ยังเลือดออกเยอะเลยอะทำไมตอนนี้ ไม่มีเลยค่ะดูสิคะ
เฮ้ยหายเจ็บแล้ว
หายแล้วเหรอคะ
หายแล้ว
โอ้โห คุณหมอเอเก่งใช่ไหมคะ
เพราะว่าคุณหมอเนี่ยรอ5
ใช่
ชั่วโมงคุณหมอบอกว่า5 ชั่วโมงค่ะ
โอ้โหคุณหมอเอหรือว่าเป็นหมอวิเศษคะเนี่ย
หมอวิเศษ
เมื่อกี้เลือดยังเต็ม
หมอแท้ค่ะหมอแท้
หมอแท้
หมอแท้ก็หมอวิเศษ
เมื่อกี้ยังเลือดเต็มอยู่เลยอะค่ะเผลอแป๊บเดียวเลือดหายแผลก็ไม่มีเลยอะ
นี่ดูสิคะนี่
สุดยอด
ตรงไหนก็ไม่มี
หมอแอร์เก่งมาก
ขอบคุณครับหมอแอร์
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมาใหม่นะไปเล่นแล้ว
ค่ะ
โอ้โหหมอเอเป็นไงคะเหนื่อยไหมคะวันนี้
ไม่เหนื่อยค่ะ
คนไข้เยอะนะคะ
มีแค่คนเดียวเองค่ะ
เอ้าคนเดียวยังไงคะคุณเจสสิก้าไงคะ
อ๋อ
คุณเจสสิก้ามาทำนมไงคะ
จริง อ๋อจริงด้วยค่ะ
คงเหนื่อยน่าดูเลยค่ะคุณหมอเพราะปกติคลินิกจะไม่มีคนไข้อะค่ะ
พ่อคลินิก เมื่อวันพ่อคลินิกเมื่อก่อนเนี่ยมีคนไข้แค่คนเดียวเองค่ะ มาตืดตืดตืดเองค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
โอ้คุณหมอคงอยากจะไปพักผ่อนแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้างั้นคุณหมอช่วยปิดคลิปให้หน่อยค่ะคุณหมอจะได้ไปพักผ่อนนะคะ
ใครที่ดูคลิปน้องเยี่ยมใหม่เสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คุณหมอแอร์ด้วยค่ะเป็นกำลังใจให้คุณหมอแอร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้คุณหมอแอร์ก็ต้องขอนอนไปพักก่อนนะคะสำหรับ แล้วขอตัวไปนอนพักอีกทีนะคะบ๊ายบายบูบูบูดี